ค่ะทีมที่จะไปศึกษาดูงาน โอ วี ซี ซี เอ นะคะพยาธิใบไม้ตับและก็มะเร็งท่อน้ำดีนะคะเรียน มีหน้าที่ที่จะมารับคณะ เรียนเชิญนะคะท่านที่จะไปศึกษาดูงานที่อำเภอชนบทนะคะในเรื่องของ โอ วี ซี ซี เอ นะคะขอเรียนเชิญท่านขึ้นรถด้านล่างตรงหน้าโรงแรมนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าห้องประชุมนะคะ ท่านท่านผู้บริหาร
ผมหวังอย่างยิ่งว่า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากบรรยากาศ ที่อบอุ่นด้วยมิตรภาพ รวมทั้งความปรารถนาดีอย่างจริงใจจาก ชาวจังหวัดขอนแก่นในฐานะเจ้าของบ้าน และหวังว่าทุกท่านมีโอกาสก็ขอให้กลับมาเยี่ยมจังหวัดขอนแก่นอีก
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านกำธรถาวรสถิตลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาศัยได้มอบนโยบายการพัฒนาระบบสุขภาพขอเรียนเชิญค่ะ
ข้อหนึ่งที่ทาง รัฐบาลได้มุ่งเน้นก็คือในเรื่องของนโยบายทางด้านสาธารณสุข ซึ่งต้องการให้ประชาชนเนี่ยมี มีการได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ย ที่มีคุณภาพนะครับ ที่มีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำในการ ได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขใน ในภาพรวมนะครับ แล้วก็ยังมี ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวฉบับปัจจุบัน หรือว่าในร่างรัฐธรรมนูญที่เรากำลังจะไปลงประชามติกันในวันที่เจ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็ตามก็ได้มีการระบุถึงนโยบายทางด้าน สาธารณสุขเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของการได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขนะครับ ในหลายมาตราที่ระบุเอาไว้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราในฐานะบุคลากรทางด้านสาธารณสุขเนี่ยคงจะได้ได้อ่านได้ผ่านสายตามาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็จะเน้นการดูแล ทางด้านสุขภาพของประชาชนในทุกช่วงวัย ตั้งแต่ พูดง่ายๆตั้งแต่ก่อนเกิดมันซะด้วยซ้ำตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของ แม่อยู่ในครรภ์ของมารดาจนกระทั่งเกิดมาใน ช่วงชีวิตปฐมวัย ในช่วงของเด็กเยาวชน อยู่ในวัยทำงาน และก็อยู่ในวัยผู้สูงวัยผู้สูงอายุจนกระทั่งจบ สิ้น ชีวิตไปนะครับตาม กาลเวลานะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้มองภาพ รวมทั้งหมดของการดูแลทางด้านสาธารณสุขส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ เน้นการลดความเหลื่อมล้ำของการ ระบบของสาธารณสุขเน้นในเรื่องของการดูแลประชาชนตั้งแต่ยังไม่เข้า ตั้งแต่ยังไม่เป็นผู้ป่วยนะครับตั้งแต่ยังมีร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์ทำอย่างไรที่จะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีสุขภาพดีอย่างนั้นตลอดไปโดยไม่จำเป็นจะต้องไปพบหน้าค่าตากับพวกท่านที่ในระบบสาธารณสุขนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลต้องการนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็จะมีการ ดูงานในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปฏิรูปการแพทย์ปฐมภูมินะครับ Primary Care Cluster ที่จังหวัดขอนแก่น ถือว่าเป็นต้นแบบทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของระบบการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งจังหวัดขอนแก่นเองก็ถือว่าเป็นต้นแบบได้รับการยอมรับจาก องค์การอนามัยโลกนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
กราบขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองนายกรัฐ
และต่อไป